พี่โย่งพูดถึงการเตรียมทีมในแคมป์แรกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
<coughs> ก็การเตรียมทีมเราก็คง จะดูนักเตะที่สโมสรเขาปล่อยมานะครับว่าตัวไหนที่ใช้ได้บ้าง แต่ว่าเราก็ ให้โอกาสเด็กจนถึงเขาเรียกว่ามันมีเกมอุ่นเครื่อง3นัดนะครับ ก็คงให้ได้พิสูจน์ฝีเท้ากันเต็มที่นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะติดตามดูฟอร์ม ของเด็กชุดนี้แล้วก็ชุดที่ยังไม่ได้เรียกเข้ามา ครับ
ครับผม เป้าหมายของแคมป์แรกครับมองไว้ว่ายังไงบ้างครับ
คือตอนนี้จริงๆเรามี2เป้าหมายคือเป้าหมายแรกคือ มันจะมีอีกชุดหนึ่งที่เราไม่ได้เรียกเข้ามา ใช่ไหมที่สโมสรใช้อยู่แล้วชุดนี้ก็คือ ได้รับความกรุณาจากสโมสรที่ปล่อยเข้ามาฉะนั้นเราก็ต้องคัดให้ได้เขาเรียกว่าคนที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดในเป้าหมายในแคมป์แรก นะครับก็เราก็เผื่อเตรียมไว้ นะครับพอถึงวันที่ไปมองโกเลียจริงเนี่ยว่า พอถึงตรงนั้นนะสถานการณ์เป็นยังไงเราอาจจะใช้ เขาเรียกว่าชุดผสมหรือชุดที่ดีที่สุดหรือชุดที่พร้อมที่สุดนะครับ
ครับพี่โย่งคาดหวังกับนักเตะชุดนี้ทั้ง 28 คนยังไงบ้างครับ
จริงๆพี่ว่าโดยดูรายชื่อแล้วเขาก็ มีศักยภาพนะเพราะว่าเด็กชุดนี้ก็ จริงๆมันมีอยู่ในรายชื่อประมาณสัก 70-80 คนใช่ไหม แต่ว่าในชุดนี้คือเป็นชุดที่สโมสรเขาให้ความกรุณามาแต่ดูในรายชื่อแล้วนะพี่ว่าก็มีศักยภาพกันเกือบทุกคน นะครับ
โอเคครับสุดท้ายอยากให้พี่โย่งพูดถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
<coughs> ก็จริงๆเราก็ต้องหวังเข้ารอบสุดท้ายนะครับแต่ว่าคือ เขาเรียกอะไรนะคือตอนเนี้ยมันต้องพยายาม เอาถึงจุดหมายตรงนั้นไปก่อน นะครับมันอาจจะเป็นแชมป์กลุ่ม หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราพยายามที่จะเข้ารอบสุดท้ายเหมือนครั้งที่แล้วได้ นะครับครั้งแล้วเราก็เข้ารอบสุดท้ายไปนะครับครั้งนี้ก็พยายามจะทำให้ได้นะครับอย่างน้อยก็ ช่วงสิ้นปีนี้นะครับแฟนฟุตบอลไทยก็จะได้ มีความหวังขึ้นนะครับ
โอเคครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่แป้งมาเยี่ยมนักกีฬา U23 นะคะจริงๆเราเรียกเก็บตัวไป 50 คน แต่ว่าเอามาเก็บตัวได้ เพียงแค่ 28 คนนะคะซึ่งก็ได้ความอนุเคราะห์ให้มาใช้สนามนะคะ ยามาโกกะนะคะก็ของ น้องปิ๊บปวิน ภิรมย์ภักดีนะต้องขอขอบคุณนะคะทาง BG ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกสโมสรนะคะที่ให้นักกีฬามานะคะแล้วก็ยังขอบคุณทุกสโมสรอีกเช่นกันนะคะที่ ภายในเราก็มีนักกีฬาหลายคนที่หมายปองอยู่ในแต่ละสโมสรนะคะก็ขอแรงใจด้วยนะคะก็ตอนนี้นะคะแป้งก็ส่งทีมงานไปสเกาทุกคนนะคะก็จะชนะหรือไม่ชนะนะคะก็อยู่ที่ ผู้รักฟุตบอลนะคือเจ้าของสโมสรในทั้งลีก1แล้วก็ลีก2นะคะก็ คิดว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเด็กทุกคนก็มีกำลังใจนะคะตอนนี้ก็กำลังหาเที่ยวบินพิเศษนะคะที่จะบินตรงไปมองโกเลียได้อันนี้หมายถึงว่าถ้าทางมองโกเลียยังยืนยันการเป็นเจ้าภาพนะคะก็มันก็อาจจะยากหน่อยนะคะที่ไปเล่นในสถานที่หนาวแล้วก็มีเรื่องของอากาศนะคะที่อยู่บนที่สูงนะคะก็นักกีฬาก็ คงจะต้องไปฟิตร่างกายและปรับสภาพนะคะให้เข้ากับบรรยากาศนะคะใน ที่มองโกเลียนะคะแน่นอนนะคะแมตช์แรกเราเจอกับมองโกเลียนะคะแมตช์ที่2สปป.ลาวแมตช์ที่3ก็มาเลเซีย ในขณะที่ทีมเรา ranking กำลังตกต่ำอยู่อย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ตามประสาฟุตบอลนะคะทุกคนก็อาจจะอยากขยี้เรานะคะแน่นอนนะคะ เราก็อยากจะชนะทั้ง3ทีมชนะหรือไม่ชนะก็อยู่ที่ทีมเวิร์คของนักกีฬาทั้ง 23 คนแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชนะคะแล้วก็แรงเชียร์ของแฟนบอลคนไทยนะคะแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนในวงการฟุตบอลนะคะขอบคุณค่ะ
หากเพื่อนๆชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friendsport ด้วยนะครับ